ก็ตกใจเลยนะคะ เพราะว่าสภาพห้องนี่คือ
เราจะใช้เวลาทั้งวันตั้งแต่ 10 โมงนะคะ จนถึงเวลาประมาณ 3 โมง คนเปิดห้องให้จะมีเวลาดูเนี่ย 10 โมง 10 โมง
ครึ่ง 10 โมง 55 11 โมง 10 โมง
11 โมงเราอยู่ที่ไปเทเลแซนเที่ยง 20 เราอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะ นี่นะคะ9โมง40เรามา inspection ที่หนึ่ง โซนนี้นะคะ 470 นะ ตึกนี้นะคะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูห้องอพาร์ตเมนต์ต่างๆในเมืองซิดนีย์นะคะ ซึ่งอยู่ไกลตัวเมืองออกไป แต่ว่าบอกก่อนว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งสไตล์นะที่ราคาไม่แพงมาก แล้วก็เป็นแบบไม่มีลิฟต์นะคะ แต่สไตล์ modern หรือว่าตึกต่างๆเนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะ ก็ลองไปชมเพลินๆนะคะว่าอาคารที่เนี่ยเขาพักกันยังไงเขาอยู่ยังไงกันบ้าง มีห้องแบบไหนกันบ้างค่ะ เข้ามาห้องแรกก็ตกใจเลยนะคะ เพราะว่าสภาพห้องนี่คือเหมือนยังไม่พร้อมให้เข้าอยู่นะ เหมือนกับว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเพิ่งย้ายออกไป ก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนะคะ ก็ต้องจินตนาการเอาว่าถ้ามันสะอาดแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ
นี่นะคะ ที่แรกที่เราจะมาวันนี้9โมงครึ่งแต่ว่าสภาพเหมือนห้องยังไม่พร้อม ราคามันก็ถูกมากเลยนะ ก็วิวโอเคนะ จบไปแล้วนะคะ ตรงนี้เหมือนเขาแบบยังต้องไปปรับปรุงทำพื้นเพิ่มนะคะ ซึ่ง 400 เหรียญต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็อีก1สัปดาห์ถึงจะพร้อมเข้าอยู่นะคะ ก็ถือว่าโอเคไม่เดินขึ้นบันไดสูงมาก แต่ว่า ห้องครัวแบบเล็กไปหน่อย เราไปดูที่ต่อไปกันค่ะ เรามีแบบเป็น list เลยนะ เป็น checklist เลยนะว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง ซึ่งก็จะเป็นโซนที่แบบ พยายามจะหาให้มัน ใกล้กับ อยู่ในใกล้กับสถานีรถไฟมากที่สุดนะคะ แล้วก็ ใกล้กับพวกแหล่งซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็สามารถเดินทางสะดวก เข้าเมืองก็สะดวกนะคะ ก็ยากนิดนึง เพราะว่าคนเนี่ยตอนนี้เขาหากันเยอะมาก แล้วก็เฉลี่ยอยู่ที่ 450 เหรียญต่อสัปดาห์ไปถึง 550 เหรียญนะคะ ถ้าสมมุติว่า 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถนะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ modern style นิดนึงนะ จะเริ่มตั้งแต่ 550 เหรียญถึง 700 หรือ 800 เหรียญเลยนะคะ อันนี้พูดถึงออกนอกเมืองออกไปนะคะ ถ้าในตัวเมืองเนี่ยประมาณ 700 เหรียญถึง 1,200 เหรียญเลยนะคะสำหรับ 2 ห้องนอนเนาะ ก็นี้อยู่ในช่วงต้นปี 2023 นะคะ ก็จะราคาประมาณนี้อยู่ ไม่รู้ว่าอีกหน่อยเนี่ยมันจะขึ้นมากกว่านี้ไหมนะ วันนี้เราก็จะลอง หากันแบบจริงจังมาก เพราะว่ามันมีหลายชาติหลายผู้คนหลากหลายหลายครอบครัวเนี่ยที่กำลังหาห้องอยู่ห้องเนี่ยเป็นแบบทั้งห้องนะคะ แล้วก็จ่ายเงินเนี่ยจ่ายเป็นสัปดาห์นะที่พูดถึงเนี่ยอย่างเช่น 450 เหรียญต่อสัปดาห์นะคะ ก็รวมๆแล้วประมาณ 9,000 บาทต่อสัปดาห์ หรือ10,000 บาทต่อสัปดาห์เลย ซึ่งราคาเนี่ยก็แพงนะ ไม่ได้แบบว่าถูกๆเลย ก็ วันนี้เราจะใช้เวลาทั้งวันตั้งแต่ 10 โมงนะคะ จนถึงเวลาประมาณ 3 โมงเนี่ย ไปดูตามจุดต่างๆ ที่ในแอปพลิเคชันเขาโพสต์ไว้นะ แล้วก็เข้าไป inspection นะคะ ก็จะมีคนเปิดห้องให้ จะมีเวลาดูเนี่ย จะเห็นว่าจะไปถึงปั๊บมีเวลาแป๊บเดียวแล้วรีบออกเลย เพราะว่าเราต้องไปในที่ต่อไป และที่หนึ่งเนี่ยจะเปิดให้เข้าไปดูห้องประมาณแค่ 10-15 นาทีเท่านั้นนะ เดี๋ยวไปอธิบายรายละเอียดอีกทีนึงนะคะอันนี้อยู่ในสถานการณ์จริงเราก็ เตรียมแบบว่าเตรียมอาหารเตรียมทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว เราก็แบบมี list ทำการบ้านไว้นิดนึง ก็ นะ เดี๋ยวเราจะไปเนี่ย เรามีตั้งแต่10โมง10โมงครึ่ง10โมง55 11โมง10โมง11โมง15ซึ่งแต่ละที่เนี่ยอยู่ห่างกัน10นาที15นาทีนะคะ ก็ต้องขับแบบ ต้องเร็วอะต้องเร็วอะแล้วก็ทุกที่นี่คือคนดูกันแบบจริงจังมากนะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
เนื่องจากว่าในวันเดียวกันนะคะ มีการเปิด inspection หลายที่มากๆ เราก็เลยเลือกที่เราอยากจะไปดูนะ แล้วเราก็ปักหมุดใน map ไว้เลยค่ะว่า A B C D เนี่ยเราจะไปจุดไหนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่เป็นเปิด inspection ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นไปข้างบน หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเดินขึ้นไปเนี่ยเราจะเจอเอเจนต์นะคะเขาจะอยู่ที่หน้าประตูเลย เพื่อคอยให้ข้อมูลอธิบายสอบถามรายละเอียดต่างๆ ทางเอเจนต์เขาจะขอเบอร์โทรศัพท์เราไว้นะคะ เพื่อเขาจะได้ส่งแอปพลิเคชันไปให้ทางเรา ถ้าเราสนใจห้องนี้เราก็จะสมัครผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าลิงก์ที่ทางเอเจนต์ให้เราเลยค่ะ ขออภัยในการถ่ายภาพนะคะ อาจจะเวียนหัวนิดนึง เพราะว่าต้องรีบมากๆ เรามีเวลาแค่ประมาณ 5 นาทีเท่านั้น เพราะว่าเราจะต้องรีบไปดูในห้องถัดไปค่ะ เราก็ต้องถ่ายอัดไว้ก่อน หากเรามาช้าแค่ 1 นาทีนะคะ เอเจนต์ก็จะไม่อยู่แล้วนะ ก็จะล็อกห้องเลยทันที ดังนั้นต้องมาในช่วงเวลาที่เขาเปิดเท่านั้นค่ะ จะเห็นว่ามีคนเดินไปเดินมาผ่านหน้ากล้องเยอะมากเลยนะคะ เขาก็มาดูห้องเหมือนกันนะคะ มาจากหลากหลายชาติ หลากหลายประเทศ หลากหลายภาษา ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องคัดหาห้องที่ดีที่สุดเหมือนกันเลยค่ะ
11โมงเราอยู่ที่ปลายทะเลแซนนะคะ ซึ่งติดกับ beach เรามาดูตึกนี้กัน อันนี้ขายนะคะ ประมาณ500,000 เหนื่อยมาก
สำหรับการเช่าห้องนะคะ ถ้าเราเจอห้องที่เราถูกใจแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีลิงก์หรือว่าสมัครแอปพลิเคชันไปกับเอเจนต์เพื่อให้เขาคัดเลือกอีกทีค่ะว่าใครที่เหมาะสมจะเป็นผู้เช่าที่ดีหรือที่ถูกใจสำหรับเจ้าของห้องเนี่ยเขาจะเป็นคนเลือกและเอเจนต์ก็จะทำการดีลให้นะคะว่าให้เริ่มเข้าอยู่ได้ต้องจ่ายมัดจำจ่ายบอนยังไงค่ะ แล้วก็เราก็จะเข้าอยู่ถ้าเราได้เป็นผู้รับเลือกค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ที่ 5 แล้วนะคะ ซึ่งคนเยอะมากๆ ที่เดินผ่านกล้องนี่คือเขาเข้ามาดูห้องหมดเลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคนเช่าถึงได้เยอะขนาดนี้
เที่ยง 20เรามาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะ ซึ่งเมื่อกี้ประมาณ50คนมาดูพร้อมกันนะคะ คนเยอะมาก แล้วก็จะมาที่หนึ่งนี้ทุกคนก็จะเดินมาดูกันเนี่ยข้างหลังเรา นี่ค่ะรอคิว ดูทุกคนนะคะที่รอแถวอยู่
จะเห็นว่าบางห้องนะคะจะโล่งมากไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆเลยสามารถพร้อมเข้าอยู่ ส่วนบางห้องนะคะจะยังมีของเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆของคนที่ยังเช่าอยู่อาศัยอยู่ค่ะ ก็จะมี2แบบแล้วแต่แต่ละห้องไปว่าเจ้าของห้องเนี่ยเขาจะเปิดแบบไหน แต่ต้องขอย้ำก่อนเลยนะคะว่าน้องๆที่มาใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเดินหาเช่าห้องแบบนี้นะคะ คลิปนี้แค่เป็นตัวอย่างว่าถ้าใครอยากจะเช่าห้องเองหาห้องเองแชร์กับเพื่อน และพร้อมที่จะมีเฟอร์นิเจอร์เองนะคะ ก็ จะต้องมาดูห้องแบบนี้นะคะ ซึ่ง คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ มาอยู่แบบนี้ในกรณีที่มากันเยอะๆ หรือว่ามาเป็นครอบครัวก็คือจะมาทำสัญญาเช่าห้องเอง แต่ต้องเป็นคนที่นี่ก็จะ sign ห้องง่ายขึ้นค่ะ